ที่ห่วงถึง รักเราจริงใจแน่แท้ ไม่มีใครมาเกินแม่ รักเรายิ่งดวงชีวา จากได้อะไร แม่เรานั้นก็หามา อยากเย็นเข็ญใจมีว่า เลือดตานั้นแทบกระเด็นกระเซ็นออกมา อกอุ่นแม่นี้ มีเพื่อลูกๆทุกคน ไม่ว่ายากดีมีจน แม่เองจะทนต่อไป ให้ลูกเหล่านี้ ได้มีวิชาเลี้ยงกาย ถึงแม่ยากจนเพียงไร ลูกต้องมิอายผู้คน บุญคุณของแม่ท่านเหลือจะกล่าว ตื่นเช้าทำงานเสียจนเกินคำ แต่ยังยิ้มเมื่อมองเห็นลูกของท่าน เชื่อฟังคำสอนทุกอย่าง พอรู้ว่าแม่หวังดี เพราะแม่หวังดีจากอกแม่แล้ว อย่าลืมนะลูกทุกคน ความรักของแม่มั่นคง แล้วยังเพิ่มความห่วงใย ลูกแก่เพียงไหน แม่เองรักเจ้าไม่คลาย ถึงแม้ชีพแม่จะวาย รักไม่เคยตายจากไป